สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเปลี่ยนโฉมประเทศไทย กับดิฉันตุ๊กอุบลวรรณสุทธาธิวงศ์ค่ะ เราจะมาพบเจอกันได้ในทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา 16:30 น.ทางช่อง NBT 11 ภาคอีสานกดหมายเลข 11 ค่ะ วันนี้นะคะเรามีความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวขอนแก่นมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องราวของเยาวชนคนเก่ง นั่นก็คือน้องนิชาและก็น้องเจนนี่นะคะ ที่มีการไปคว้ารางวัลเป็นเวทีระดับนานาชาติ ที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะ แต่ก็ความสำเร็จครั้งนี้นะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าหากว่าขาดแรง support จากครอบครัวนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับ 3 คนในรายการก็คือ คนแรกนะคะเป็นน้องชัญญานุชดำรงวุฒินันท์น้องนิชานั่นเองค่ะ ซึ่งไปเป็นผู้คว้ารางวัลผู้ชนะเลิศ ในรายการ The Winner Grand Winner of Miss and Mr. Conversation 2025 นะคะ และอีกคนนึงค่ะ น้องยาดาพัฒน์ศรีวรรณา น้องเจนนี่นะคะ ได้รับรางวัลชนะเลิศในรุ่นเล็กค่ะ Miss Conversation International 2026 รุ่นคิดนั่นเองใช่ไหมคะ อีกคนนึงค่ะเป็นคุณแม่นะคะ คุณยุวดีสิงห์เมืองพลค่ะ ท่านเป็น CEO สถาบันสอนเดินแบบคลับโมเดล แล้วก็เป็นคุณแม่ของน้องนิชาด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะแนะนำตัวกันหน่อยค่ะ เริ่มที่น้องเจนนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องเจนนี่นะคะ เด็กหญิงยาดาพัฒน์ศรีวรรณา อายุ 9 ปี อยู่ชั้นป .4 โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายประถมศึกษาศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ นิชานะคะ เด็กหญิงชัญนุช ดำรงวุฒินนท์ อายุ 12 ปี ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นม.1 โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยขอนแก่น ฝ่ายมัธยมศึกษา ศึกษาศาสตร์ค่ะ
ขอถามน้องทั้งสองคนค่ะว่า วินาทีแรกที่มีการได้ยินชื่อของประเทศไทยเนี่ยประกาศได้รับรางวัลน่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกภูมิใจมากค่ะที่ทำสำเร็จแล้ววันนี้ค่ะ
อืมค่ะ น้องนิชาล่ะคะ
ค่ะ ส่วนหนูก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้ยินชื่อประเทศไทยอยู่ในเวทีระดับนานาชาติค่ะ
แล้วในการประกวดเวทีเนี่ยที่มีชื่อเวทีว่า Miss and Mr. Conversation 2025 เนี่ยแตกต่างจากเวทีอื่นยังไงบ้างคะ
แตกต่างเลยก็คือเวทีนี้จัดเป็นปีแรก และจัดขึ้นในเกาะบาหลี
อืม
ซึ่งเกาะบาหลีเป็นเกาะที่สวยงาม แล้วก็มีมนต์ขลังมากค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ ส่วนหนูนะคะ หนูรู้สึกว่าเป็นเวทีที่ยิ่งใหญ่มากๆค่ะ เพราะว่ามีการเก็บตัว มีรอบตอบคำถาม มีห้องดำ มีรอบความสามารถพิเศษ ซึ่งเหมือนเวทีระดับโลกแบบผู้ใหญ่เลยค่ะ ก็รู้สึกดีใจที่ได้อยู่บนเวทีนี้ค่ะ
แล้วในฐานะของคุณยุวดีค่ะในฐานะที่เป็นคุณแม่ของน้องนิชาเนี่ยความรู้สึกที่เห็นลูกยืนอยู่บนเวทีระดับโลกเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
คือเดิมอะนะคะน้องทั้งสองคนทั้งเจนนี่ทั้งนิชาเนี่ยเราก็จะเคยเห็นแบบในเวทีในประเทศนะคะซึ่งในวันนั้นที่ไปเห็นน้องในเวทีระดับนานาชาตินะคะมันเป็นความภาคภูมิใจแล้วยิ่งน้องทั้งสองคนนะคะใส่สายสะพายไทยแลนด์
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะมันมีความภูมิใจว่าเด็กตัวเล็กๆ2คนนะคะอายุ9ขวบกับ12ขวบ
อืม ค่ะ
ไปในเวทีระดับนานาชาติได้ก็ เก่งถือว่าน้องตัวด้วยตัวน้องเองทั้งผู้ครูผู้ฝึกสอนแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
ทุกคนที่มีส่วนร่วมในการ support เนี่ยเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยเลยค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นเวทีแรกเลยไหมคะ
ของนิชาเนี่ยจะเป็นเวทีที่2ที่2ที่ 3ค่ะเจนนี่เหมือนกันค่ะ
อืม อืม ค่ะ แล้วช่วงก่อนเวลาที่เตรียมตัวไปเดินทางที่ประเทศบาหลีเนี่ยที่ประเทศอินโดนีเซียมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะคุณแม่
ในส่วนของพูดถึงในส่วนของสถาบันคลับโมเดลนะคะก็จะมีคุณครูเนมหรือคุณครูกฤษไพลินเนี่ยนะคะก็จะเป็นครูผู้ฝึกสอนเขาก็จะสอนตั้งแต่เรื่องของการเดินแบบ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะการเดินแบบการ performance ต่างๆบนเวทีนะคะการตอบคำถามหรือแม้กระทั่งเตรียมการแสดง
อืม ค่ะ
รวมไปถึงเรื่องของการ เตรียมชุดนะคะเพื่อที่จะให้ตอบโจทย์บริบทของเวที
อืม ค่ะ
ค่ะ
คือเขาก็จะมีการบอกโจทย์ให้เราเบื้องหน้าเบื้องต้นก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะคือทางเวทีเนี่ยเขาก็จะมีโจทย์มาให้ว่าจะต้องทำอะไรบ้างชุดสเต็ปไหนวันไหนใส่ชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 ค่ะ ค่ะ แล้วฝึกซ้อมหนักไหมคะน้องเจนนี่
ก็ฝึกซ้อมสำหรับหนูนะคะ หนูฝึกซ้อมเป็นเวลา 2 เดือนค่ะ ใน 1 อาทิตย์ก็ซ้อมเดินแบบ
อ๋อ ค่ะ
ซ้อมการแสดง แล้วก็เรียนภาษาอังกฤษค่ะ
อืม เอาเวลาไหนไปฝึกซ้อมมาลูก
ช่วงเวลาที่ว่างวันหยุดหรือว่าวันธรรืมดาเวลาเรียนเสร็จเนี่ยประมาณนี้ค่ะ
อ ม ค่ะ ก็จะพยายามซ้อมทุกวันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วน้องนิชาล่ะคะเอาเวลาซ้อมตอนไหนบ้างคะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะการเดินแบบเนี่ยหนูซ้อมมาตั้งแต่7-8 ปีแล้วค่ะก็
อืม
ส่วนเรื่องการแสดงแล้วก็ก่อนที่จะไปประกวดเนี่ยค่ะก็ใช้เวลาซ้อมประมาณ3
ค่ะ
เดือนค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชุดเรื่องผม
ค่ะ
แบบทุกอย่างในที่ต้องการไปประกวดเลยค่ะ
แล้วช่วงเวลาการซ้อมหรือว่าการเก็บตัวเนี่ยมีเรื่องอะไรที่เราหนักใจมากที่สุดไหมคะ
หนักใจก็น่าจะเป็นตอนชุดประจำชาติค่ะเพราะว่า
อืม
มีปัญหาเรื่องปีกค่ะลืมไว้บนรถบัส
อ๋อแล้วทำยังไงอะคะ
ก็ ไม่ได้ใส่ค่ะแต่มีปีกสำรองค่ะ
อ๋อมีปีกสำรองซึ่งก็คือถ้าในการ present ชุดเนี่ยก็จะมีอาจารย์คอยแนะนำให้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องของ ในขณะที่เราใกล้วันเดินทางเนี่ยอะไรที่เป็นความตื่นเต้นมากที่สุดนะคะ
สำหรับหนูนะคะก็คือการที่หนูจะได้ไปเจอเพื่อนๆกับคณะกรรมการค่ะ
อืม อืม ค่ะ แล้วเวลาเจอเพื่อนแล้วเราเป็นไงบ้างคะเจอเพื่อนประเทศไหนบ้าง
ก็เจอประเทศอินโดนีเซียค่ะเพื่อนก็น่ารักมาก
อืม ค่ะ
ชวนเราไปกินขนมไปทานข้าวอย่างนี้ค่ะ
อ๋อเหรอคะ แสดงว่าหนูก็สามารถที่จะพูดภาษาต่างประเทศได้เหมือนกัน
ได้ค่ะนิดหน่อยเพื่อนก็คอยสอนให้
อ๋อ แล้วประทับใจอะไรในตัวเพื่อนมากที่สุดนะคะ
ก็ประทับใจตรงที่ว่าพอเราไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเพื่อนก็จะช่วยสอนให้ค่ะ
อืม อืมค่ะแล้วน้องนิชาล่ะคะที่ตื่นเต้นที่สุดในเรื่องของการเดินทางคืออะไรอะ
การเดินทางของหนูที่รู้สึกตื่นเต้นก็ตื่นเต้นที่จะได้เจอเพื่อนค่ะแล้วก็อยากไปเกาะบาหลีมาตั้งนานแล้วค่ะก็ได้ไปสักที
อืม อืม ทำไมถึงมีความคิดว่าอยากไปเกาะบาหลีอะคะ
เพราะว่าเป็นเกาะที่สวยงามค่ะแล้วก็มีแบบคนต่างประเทศเยอะก็แบบอยากใช้ภาษาด้วยค่ะ
แล้วคุณแม่ล่ะคะในช่วงของการเดินทางเนี่ยมีความกังวลใจอะไรไหมในเรื่องของน้องๆทั้งสองคนนะคะ
จริงๆก็ถ้าเป็นเรื่องของความกังวลนะคะก็
อืม
ในการไปประกวดอย่างที่บอกเด็กทุกคนก็คาดหวังที่จะได้รับรางวัล
อืม ค่ะ
เนี่ยเราก็มักมากังวลกันว่าในสิ่งที่เราเตรียมมานะคะ
อือฮึ
มันมีความพร้อมไหมเราจะสามารถตอบโจทย์ตอบบริบทของเวทีเขาได้ไหมอะค่ะ
ค่ะ อืม
มันก็เป็นความกังวลว่าน้องๆทั้งสองคนเนี่ยจะทำได้ดีเหมือนตอนที่ซ้อมหรือเปล่า
ค่ะ
ค่ะ
แล้วในฐานะของคุณยุวดีที่เป็น CEO ของสถาบันเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมเด็กๆในสถาบันยังไงบ้างอะคะ
ค่ะจริงๆสถาบันสอนเดินแบบค่ะขับโมเดลของเรานะคะก็จะมีการสอนเรื่องของการเดินแบบการปรับบุคลิกภาพนะคะให้เด็กๆตั้งแต่อายุ
อือฮึ ค่ะ
4 ขวบ 5 ขวบ
อืม
นะคะน้องก็จะมีการเรียนการฝึกฝนมาเรื่อยๆนะคะแล้วเราก็จะเตรียมความพร้อมในของแต่ละเวทีทั้งในเวทีระดับประเทศหรือว่าเวทีในระดับนานาชาตินะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเตรียมเด็กๆให้ตอบโจทย์บริบทของแต่ละเวทีซึ่งมันจะแตกต่างกันไปนะคะ
อืม ค่ะ อืม
เด็กแต่ละคนก็จะเหมาะ กับแต่ละเวทีไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วจุดแข็งอะไรในตัวของน้องทั้งสองคนที่คุณยุวดีมองเห็นบ้างคะ
ในส่วน น้องทั้งสองคนนะคะทั้งเจนนี่ทั้งนิชาเนี่ยเขาผ่านเวทีในระดับประเทศเนี่ยมา
อือฮึ
ถือว่าเยอะพอสมควรเพราะว่ามีการเรียนการฝึกซ้อมการประกวดกันมาเนี่ย
ค่ะ
น่าจะไม่ต่ำกว่า 3-4 ปีนะคะทั้งสองคน
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็ด้วยทั้งสองคนเนี่ยเขามีความพร้อมก็คืออย่างเจนนี่นิชาเนี่ยก็คือเรื่องของภาษา
ค่ะ อืม
ค่ะที่ พอไปสื่อสารในระดับเวทีนานาชาติได้นะคะแล้ว
อืม
ก็ อย่าง สองคนนี้เขาจะมีจุดแข็งก็คือในเรื่องของการ present เรื่องของชุด
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็คือมีความมั่นใจเกินร้อยเลยใช่ไหมคะ
ใช่เขามีความมั่นใจ
อืม แล้วเรื่องของชุดประจำชาติเนี่ยที่ได้มีการรับรางวัลยอดเยี่ยมเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะน้องนิชาความรู้สึกนั้น
ความรู้สึกหนูก็รู้สึกว่าดีใจมากค่ะแล้วก็ภูมิใจในตัวเองที่สามารถ present ชุดแล้วก็ได้รับรางวัลกลับมาค่ะ
ค่ะแล้วของเรื่องของการนำเสนอชุด Best Costume บนเวทีเนี่ยเรามีการฝึกยังไงบ้างฝึกนานไหมคะเรื่องนี้
ฝึก ประมาณ2 เดือนค่ะเพราะว่าหลังจากที่ได้ชุดมาหนูก็สวมชุดแล้วก็ซ้อมค่ะ
อืม ค่ะ แล้วคุณแม่ล่ะคะในฐานะที่เป็นคุณแม่เนี่ยตอนที่เวทีเขามีการประกาศชื่อของลูกสาวเราเนี่ย moment ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างอะคะ
ตอนนั้นหายใจไม่ออกเลยค่ะ
อืม
<laughs> หายใจไม่ออกเพราะว่า
ค่ะ
มันจะมี สองคนใช่ไหมคะที่ต้องมาจับมือกันก็จะมีนิชาแล้วก็มีน้องอีกคนที่เป็น
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ชาวต่างชาตินะคะก็จับมือกันแล้วเขาก็จะประกาศชื่อคนชนะใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ อืม
ตอนนั้นคือมือเย็นไปหมดแล้วก็จำได้ว่าจับมืออยู่กับครูเนม
ค่ะ ค่ะ
ครูที่สอนเดินแบบนะคะ
ค่ะ
พอประกาศเป็นชื่อลูกออกมา มันด้วยความแบบความทั้งดีใจทั้งความกดดันทุกอย่างมันหายไปอะนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
วันนั้นก็น้ำตาไหลร้องไห้
ค่ะ อืม อ่ะมาที่น้องเจนนี่กันบ้างตอนที่เวทีเขามีการประกาศชื่อหนูเนี่ย ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในรุ่นเล็กนะคะ Miss Conversation International 2026 ถูกไหมคะความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ตอนนั้นรู้สึกภูมิใจมากค่ะ เพราะว่าใช้เวลาซ้อมมาหลายเดือน แล้วก็รู้สึกภูมิใจว่าเฮ้ยตัวเองชนะการประกวดงาน
อืม
International แล้วค่ะ
ค่ะ แล้วในตลอดการเดินทางของน้องทั้งสองคนเนี่ยคุณยุวดีเห็นอะไรในตัวน้องบ้างคะถึงความตั้งใจที่คนอื่นอาจจะมองไม่เห็นนะคะ
คือเด็กสองคนนี้นะคะ
อืม
ในทุกครั้ง ที่จะไป ที่ไปประกวดไปเก็บตัวก่อนที่จะเข้า
ค่ะ
สู่การแข่งขันในรอบต่างๆไม่ว่าจะเป็น
อืม
รอบห้องดำที่ตอบคำถามหรือว่าโชว์การแสดงหรือแม้แต่บนเวทีที่จะขึ้นวันจริง
ค่ะ ค่ะ
เขามีการฝึกซ้อมก่อนขึ้นเวที
ค่ะ
ค่ะโดยไม่ว่าจะเป็นการซ้อมด้วยตัวเองหรือว่ามีผู้ปกครองที่คอยช่วยดูคือได้เห็นถึงความตั้งใจของน้องๆที่อยากจะแสดงความสามารถตัวเองแล้วก็ทำให้ดีที่สุด
อืม ค่ะ
ค่ะ
ในการแสดงชุดประจำชาติเนี่ยมีชื่อชุดไหมคะ
อย่างของน้องนิชาเนี่ยจะเป็นชุดหงฟ้าชุดหง
อืม อ๋อ ค่ะ
ของเจนนี่จะเป็นอะไรลูก
ชุดกินนารีกำลัง
กินรี
เล่น
อ๋อ
ค่ะ
น้ำค่ะ
แล้วในสองชุดนี้มีแรงบันดาลใจอะไรบ้างอะคะคุณยุวดี
กินรี คือเริ่มแรกเลยคือทางกองประกวดน่ะเขาให้โจทย์มาว่าเป็นชุดประจำชาติ
ค่ะ
ที่จะต้องมีปีก
อืม
ค่ะที่จะต้องมีปีกทางคุณครูเนมเนี่ยกับผู้ปกครองเนี่ยก็มานั่งคิดกันว่า
ค่ะ
เราจะใช้ ชุดอะไรที่มันมีปีกแล้วก็แสดงความเป็นตัวตนของทั้งสองคนออกมาค่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่งก็ตกผลึกกันว่าเจนนี่เนี่ยเป็นชุดหงส์
อืม
ของนิชาเป็นชุดหงส์
ค่ะ
ส่วนของเจนนี่ก็เป็นกินรี
อืม
ค่ะ
แล้วน้องทั้งสองคนนะคะอยากที่จะทราบมากๆเลยว่าขั้นตอนการฝึกในการ present ชุดประจำชาติเนี่ยเป็นยังไงอะคะ
ค่ะการฝึกชุดประจำชาติก็รู้สึกว่าแอบยากอยู่ค่ะเพราะว่ามันไม่เหมือนชุดราตรีปกติเราต้องแสดง
อืม อืม ค่ะ
ตัวตนของหงส์ออกมาค่ะ
อืม อืมแล้วน้องล่ะคะเป็นไงบ้าง
ก็คือต้องมีความอดทนในการซ้อมเพราะว่าชุดก็ค่อนข้างจะหนักค่ะแล้วก็
ค่ะ
ต้องแสดงถึงว่าแบบเรากำลังเป็นกินรีค่ะต้องมีความมั่นใจ
อืม ค่ะแล้วในช่วงของการเก็บตัวที่บาหลีเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างที่เราสองคนชอบเป็นพิเศษบ้างคะ
ก็ รับประทานอาหารดินเนอร์ค่ะแล้วก็ไปชมวิว
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นการชมวิวที่เห็นเกาะบาหลีได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ
ค่ะ ชอบกิจกรรมรับประทานอาหารดินเนอร์แสดงว่าอาหารอร่อย
ใช่ค่ะ
เมนูไหนที่หนูชอบมากที่สุดนะคะ
ชอบเป็นซุปข้าวโพดค่ะ
อืมค่ะแล้วน้องนิชาล่ะคะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะหนูชอบรอบห้องดำที่สุดค่ะเพราะว่า หนึ่งเลยนะคะได้ตอบคำถามกับกรรมการสองได้ใช้ภาษา
อืม ค่ะ
สามหนูได้แบบ ได้เล่าเรื่องส่วนตัวของหนูแล้วก็เรื่องของแม่ด้วยค่ะ
อืมแล้วมีเพื่อนจากประเทศไหนที่น้องนิชารู้สึกว่าประทับใจเขามากที่สุดอะคะ
สำหรับหนูนะคะหนูรู้สึกว่าประทับใจทุกประเทศเลยค่ะเพราะว่าหนึ่งเลยนะคะแบบเพื่อนทุกคนมีความ
อืม
friendly มากค่ะแล้วก็
ค่ะ
talkative confident อะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็ได้มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแล้วก็แลกของขวัญกันค่ะ
อื มค่ะ อ๋อมีการแลกของขวัญกันด้วย
ใช่ค่ะ
หนูให้อะไรเพื่อนนะคะ
หนูให้เป็นกระเป๋าตังช้างค่ะ
อืมแล้วหนูได้อะไรจากเพื่อนมา
หนูได้ผ้าพันคอแล้วก็เป็นกระเป๋าเหมือนกันค่ะ
อืมแล้วน้องเจนนี่ล่ะคะให้อะไรเพื่อนคะ
หนูให้เป็นกระเป๋าช้างเหมือนกันค่ะ
อืมค่ะแล้วก็เวทีนี้เนี่ยจะมีการสอนเกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะ เป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะก็
อืม
คนบาหลีก็อยู่ใกล้ชิดกันกับธรรมชาติก็เลย
อืม
มีศูนย์รวมจิตใจอยู่กับธรรมชาติค่ะเขาก็เลยสอนให้รักธรรมชาติไม่ทำลายป่าประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ อืม แล้วหนูเอาหลักการเนี้ยมาใช้ในชีวิตประจำวันยังไงบ้างคะ
ก็อาจจะ แนะนำให้เพื่อนๆ
อืม
พ่อแม่ให้ไปปลูกต้นไม้อะค่ะรักธรรมชาติ
ปลูกต้นไม้เยอะๆอย่าไปทำลายเขาใช่ไหมคะแล้วน้องนิชาล่ะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะแบบ คือทางกองประกวดพาพวกหนูไปสวนสัตว์ค่ะแล้วทีนี้ ทางสวนสัตว์เขาก็สอนเรื่องการปลูกต้นไม้การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมการดูแลการรักษาสัตว์ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ มาที่คุณยุวดีกันบ้างค่ะในฐานะที่เป็นคุณแม่เนี่ย ครอบครัวเนี่ยมีส่วน support สำคัญยังไงบ้างในการที่จะให้เด็กๆประสบความสำเร็จแบบนี้ค่ะ
จริงๆครอบครัวเนี่ยสำคัญมากนะคะนอกจากตัวเด็กเองแล้วนะคะที่มีใจรักด้านเนี้ยครอบครัวคือส่วนสำคัญที่สนับสนุน
อืม ค่ะ ค่ะ
support
อืม
น้องๆนะคะเขาประสบความสำเร็จได้วันนี้หลักๆเลยต้องขอบคุณทางผู้ปกครองของน้องๆนะคะที่
ค่ะ
สนับสนุน support นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลา
ค่ะ อืม
การจัดสรรเวลาของเด็กๆเพราะว่าเด็กๆก็เรียนใช่ไหมคะต้องจัดสรรเวลาในการซ้อมรวมถึง
ค่ะ
ค่าใช้จ่าย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผม
ค่ะ
แล้วก็มีการระดมความคิดมีการ
ค่ะ
ค่อนข้างใช้ความ ค่อนข้างที่จะใช้ ความนอกจากความรักที่มีให้ลูกแล้วนะคะ
อืม
ผู้ปกครองต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูง
อืม
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของครอบครัวก็สำคัญสถาบันการศึกษาก็สำคัญเหมือนกันใช่ไหมคะ ทางโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยมีการ support เรายังไงบ้างคะในเรื่องของการประกวดครั้งนี้ค่ะ น้องนิชาก่อนค่ะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะทางโรงเรียนก็ อนุญาตให้หนูลาไปต่างประเทศได้ค่ะแล้วก็
อืม
คอยส่งกำลังใจให้หนูด้วยค่ะแบบเพื่อนๆคุณครูทุกคนก็แบบทักมาหาแม่แล้วก็บอกว่า
อืม ค่ะ
สู้ๆนะอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืมแล้วน้องเจนนี่ล่ะคะ
สำหรับหนูใช่ไหมคะ คนในโรงเรียนก็คอยให้กำลังใจ พอประสบความสำเร็จ ทางโรงเรียนก็จะจัดรางวัลชื่นชมยินดีให้ค่ะแล้วก็คุณครูก็ยังสอนว่า
อืม
ไม่ว่าเราจะได้รางวัลอะไรเราก็ต้องรู้จักความที่พูดว่ารู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัยและน้ำใจนักกีฬาค่ะ
อืม สุดยอดมากๆเลยค่ะแล้วพอได้รับรางวัลมาเนี่ยชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างไหมคะ
หนูก็จะทำการฝึกฝนให้ได้เก่งกว่านี้ แล้วก็จะไปแข่งเวทีระดับนานาชาติต่อไปค่ะ
อืม อืมน้องนิชาค่ะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะหนูก็จะฝึกฝนตัวเองเพราะว่าอนาคตหนูมีเป้าหมายเป็นของตัวเองค่ะก็แบบอยากไปถึงเป้าหมายตรงนั้นให้ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมคุณแม่รู้สึกว่าลูกของเราเนี่ยอายุ12ปีเนี่ยรู้สึกเขาโตขึ้นมากไหมคะ
โตค่ะรู้สึกว่าเขาโตเกินวัยทั้งรูปร่างหน้าตา
อืม ค่ะ ค่ะ
ตัวเขาเองด้วยเพราะว่า
ค่ะ
มีการไปลงในเพจโซเชียลหลายที่นะคะแบบทุกคนว่า12จริงเหรอหน้า 25 แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม ค่ะ ดูเป็นสาว
ค่ะ ดูเป็นสาวแล้วค่ะแล้วว่าการที่เขามาใช้ชีวิตตรงเนี้ยมันทำให้เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาก็มีความรับผิดชอบค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วก็ถามในฐานะของที่เป็น CEO กันบ้างคุณยุวดีมองเห็นอะไรในตัวน้องสองคนนี้ที่ว่าเด็กไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่ๆเลย
เรื่องของการประกวดการแข่งขันน่ะนะคะในระดับของในเรื่องของนางงามอะนะคะ
ค่ะ
ประเทศไทยเราเนี่ยมี สิ่งที่เราไม่แพ้เขาเลยนี่คือรูปร่างหน้าตา
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ เรื่องขององค์ประกอบนะคะก็คือเรื่องของเสื้อผ้า
อืม
ค่ะเรื่องของชุดเรื่องของการเตรียมความพร้อมทีมไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นเวทีใดนะคะสังเกตว่าทีมไทยค่อนข้างที่จะเตรียมตัวดีแล้วก็ตอบโจทย์ของเวทีเขา
อืม ค่ะ
ค่ะ แล้วก็สิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของ performance บนเวที
อืม
คนไทยเราค่อนข้างที่จะ ใช้ร่างกายใช้ performance ร่างกายตอบโจทย์เวทีแล้วก็ยิ้ม
อืม ค่ะ ค่ะ
การยิ้มกับการไหว้ของคนไทยค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ที่สวยงามนะคะที่ชาวต่างชาติชื่นชมแล้วก็ชอบค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะแล้วก็ในฐานะที่เป็นผู้พัฒนา เยาวชนแบบนี้ค่ะคุณยุวดีมองว่าการที่จะปั้นเด็กสักคนหนึ่งเนี่ยให้ไปสู่เวทีระดับนานาชาติเนี่ยต้องมีองค์ประกอบหลักอะไรบ้างคะ
สิ่งแรกเลยนะคะก็คือตัวของเด็กและเยาวชนเองเขาต้องเริ่มจากการที่เขามีใจรักก่อนค่ะ
อืม ค่ะ
เด็กจะต้องมีใจรักแล้วก็ต้องมีความอดทนมีความขยันแล้วก็มีระเบียบวินัยในการฝึกซ้อม
อืม ค่ะ
สิ่งที่สองเลยสำคัญก็คือครอบครัวค่ะ
ค่ะ
ครอบครัวจะต้องสนับสนุนแล้วก็ support นะคะ
อืม อืม
ในเมื่อเด็กชอบแล้วนะคะครอบครัวไม่ได้สนับสนุนมันก็ไปต่อไม่ได้
ใช่ค่ะ
สิ่งที่สำคัญก็คือครอบครัวนะคะต้องช่วยสนับสนุนเด็กและเยาวชนที่เขามีความฝันด้านนี้ค่ะ
อืม ค่ะขอย้ำให้กับเพื่อนๆฟังอีกรอบหนึ่งสำหรับน้องทั้งสองคนสำหรับแผนการแล้วก็ ความฝันในอนาคตเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องของการประกวด
ก็ถ้ามีความฝันใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าเรามีความฝันเราก็ต้องทำตามความฝันตัวเองให้เป็นจริงให้ได้ค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะหนูวางแผนเกี่ยวกับอนาคตตัวเองค่ะ
ค่ะ
หนูอยากไปประกวดเวทีระดับโลกอีกครั้งหนึ่งค่ะอยากให้คนไทยเนี่ยภูมิใจในตัวหนูและหนูก็แบบ
อืม ค่ะ
ชอบค่ะชอบการเดินแบบชอบกิจกรรมก็เลยอยากทำอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมคุณแม่ก็พร้อม support ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วในระหว่างการประกวดครั้งนี้เนี่ยคุณแม่ได้เห็นความน่ารักอะไรในทีมของประเทศไทยบ้างคะ
เรื่องของความสามัคคี
อืม
คือทีมเราที่เราไปนะคะก็จะมี นิชาเจนนี่แล้วก็มีน้องอีกคนนึงอะนะคะซึ่งไม่ใช่คนขอนแก่นเรา
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ไปกัน3ครอบครัว
ค่ะ
แล้วก็มีทาง สถาบันขับโมเดลมีคุณครูเนมมีช่างแต่งหน้าช่างทำผมนะคะที่ไปด้วย
อืม ค่ะ
เราช่วยเหลือกันทุกอย่างอุปสรรคเราเยอะมาก
อืม อืม
ตั้งแต่วันที่ไปกระเป๋าก็ไม่ได้โหลดขึ้นเครื่องให้ไปถึงชุดปีกก็หายระหว่าง
ค่ะ อืม
ทางค่ะ
ค่ะ
ลืมชุดวันที่ประกวดจริงก็เกิดอุบัติเหตุลืมชุดไว้ที่โรงแรมนะคะซึ่งมันเห็นถึงความรักความสามัคคีที่แต่ละคนหยิบยื่นกันช่วยกันคนละไม้ละมือคนนี้ทำผมไม่ทันช่างแต่งหน้าทำผม2คนก็มาช่วยกัน support กันค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะแล้วคุณยุวดีมีความฝันที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะ อยากที่จะฝากอะไรถึงเยาวชนไทยที่อยากจะมีความฝันเหมือนกับน้องทั้งสองคนบ้าง
ค่ะก็อยากจะบอกเด็กๆนะคะน้องๆเยาวชนนะคะที่มีความชื่นชอบแล้วก็มีใจรักในการประกวดการเดินแบบแบบนี้นะคะขอให้น้องๆนะคะ
อืม
เดินตามความฝันด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ
อืม
เด็กสองคนนี้ไม่ใช่ว่าประกวดแล้วได้มงกุฎเลย
อืม
เขาผ่านการแพ้การตกรอบมาหลายเวทีเหมือนกันกว่าจะมีวันนี้ได้
ค่ะ อืม อืม
เพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนนะคะที่มีความใฝ่ฝันก็อย่าท้อนะคะ ก็ฝึกฝนหมั่นฝึกฝนนะคะ แล้วก็พัฒนาตัวเองค่ะ สักวันน้องจะต้อง ประสบความสำเร็จตามความฝันที่น้องได้หวังไว้ค่ะ
น้องนิชาล่ะคะอยากที่จะฝากบอกอะไรถึงเพื่อนๆที่กำลังรับชมอยู่ไหมคะ
ค่ะก็อยากจะบอกให้ทุกคนนะคะพยายามทำในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะคะรักสิ่งไหนทำสิ่งนั้นแล้วมันจะมีความสุขค่ะ
ค่ะเจนนี่บ้างค่ะ
สำหรับหนูใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็ทำเหมือนหนูก็ได้ค่ะ ถ้ามีความฝันเราก็ต้องก้าวให้ไกลที่สุด
อืม
เพื่อที่จะทำให้มันสำเร็จให้ได้ค่ะ
ค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวความสำเร็จนะคะของน้องนิชาแล้วก็น้องเจนนี่แล้วก็รวมทั้งของคุณยุวดีด้วยในบทบาทของคุณแม่นะคะอย่าลืมนะคะสำหรับใครที่มีความฝันต้องมีความพยายามค่ะและความฝันของคุณเนี่ยก็จะสำเร็จค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณแขกรับเชิญทั้ง3ท่านมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
วันนี้เวลาของรายการหมดแล้วนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ